กราบสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะมื้อนี้ก็เข้าสู่ทั้งสองน้องเดียสาวลาวใต้คือเก่าเนาะพ่อแม่พี่น้อง อ่ามื้อนี้น้องเดียกะ หลังจากที่ผ่านกฎแล้วอิหยังแล้วเนาะ เอฟ ซี ก็บ่มี เอฟ ซี เขามาให้กำลังใจคือเก่าเนาะ <laughs> ก็ล้นแบบบ่ดีหลายเติบแน่เนาะแต่ก็บ่เป็นหยังเนาะแต่ว่าน้องเดียก็สิสู้ๆต่อไปเนาะถึงช่วงนี้ยอดวิวจะตกก็บ่เป็นหยังดอกแต่ว่ากำลังใจเฮาก็ต้องทุกอย่างมันก็ต้องมีขึ้นมีลงเนาะพ่อพี่น้อง อ่ามื้อนี้น้องเดียอะไรไปเห็น <coughs> คลิปคลิปหนึ่งเนาะจากช่อง ช่องทางทำกินเนาะก่อนอื่นน้องเดียก็ต้องกราบขออนุญาตทางเจ้าของช่องเด้อที่จะนำคลิปนี้ มา reaction ต่อเนาะถ้าเกิดว่าน้องเดียเว้าผิดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยไปยังเจ้าของช่องเนาะถ้า เอฟ ซี ท่านใดอยากเบิ่งคลิปเต็มแล้วน้องเดียจะปักหมุดให้ที่ใต้คอมเมนต์เนาะ อ่ามื้อนี้ก็คือครั้งแรกที่น้องเดียได้เห็นเนาะ นิคมอุตสาหกรรมของคนไทยเนาะก็คือ โอ้โห บอกเลยเด้อว่าเป็นรถใหญ่แฮงเนาะพ่อพี่น้อง อ่าทุกสิ่งทุกอย่างนั่นคืออีมีอิหยังแหน่เดี๋ยวจะมาน้องเดียจะมาเสนอทีหลังเนาะโอ้โห หรือว่าเป็นครั้งแรกที่น้องเดียได้เห็นก็ได้เนาะมามื้อนี้ก็สิซบดอนๆในเด้อเพราะว่าบ่มีสีซบทาเนาะป้าตอนนี้น้องเดียก็จะพาพ่อพี่น้องไปรับชมคลิปกันเลย
ว่านิคมอุตสาหกรรมคือหยังนิคมอุตสาหกรรมก็คือศูนย์รวมหม้องเขาโฮมโรงงานอุตสาหกรรมไว้ว่าซั่นเด้ไอ้คนขับรถเพิ่นเว้านะ ข้อยก็เลยแบบเอ้ยอยากเห็นไว้เห็นอยากเห็นว่ามาในเมืองไทย ทั้งเทียเนาะ มาฮอดหม้องมันแล้วก็เลยอยากเห็นเข้าไปในโรงงานอุตสาหกรรมนะฮะไปหม้องเวิ้งมันน่ะนะ ก็เลยพา <coughs> ชวน คนขับรถนะพาชวนคนขับรถไปให้เพิ่นพาไปเมืองจ้างเพิ่นล่ะว่าว่าแล้วก็ได้จ้างเพิ่นให้เพิ่นพาไปเมืองเพิ่นก็เลยตกลงปลงใจนะก็เลยพาชวนกันไปเมืองนิคมอุตสาหกรรมพี่น้องเฮามาไปเมืองนิคมอุตสาหกรรมนำกันเด้ออย่าเพิ่มกดคลิปผมหนีนะฮะเนี่ยที่ไอ คลิปนี้สิบ่ได้ตัดต่อเด้สิบ่ได้ตัดต่อก็คือสิคุยกันยาวๆไปเลยนะฮะแล้วก็นิคมอุตสาหกรรมนี่ใหญ่คักใหญ่ใหญ่คักใหญ่ส่ำใดนะ เดี๋ยวโค้งนี่แหละโค้งโค้งเนี่ยก็สิฮอดแล้วนะครับอันนี้นิคมอุตสาหกรรมนี่นิคมชื่อว่า อมตะนครเออนิคมอมตะนครว่าซั่นเด้ นี่ไอ้ ไอ้ คนขับรถเพิ่นบอกบอกกันนะ <coughs> คนขับรถเพิ่นบอกว่า เป็นนิคม เป็นเป็นนิคมหรือว่าเป็นศูนย์รวมหม่อง นิคมอุตสาหกรรมหรือว่าศูนย์รวมโรงงาน โรงงานบ่ว่าสิเป็นโรงงานผลิตอิหยังก็ตาม มันสิมาโฮมกันอยู่นี่นะฮะเพิ่นเว้าจั่งซั้นนะโฮมกันอยู่นี่ นี่ฮอดแล้วพี่น้องฮอดแล้วเห็นป้ายสีเขียวๆนี่บ่ นี่ป้ายสีเขียวเป็นภาษาอังกฤษอะอมตะนครเออนี่ล่ะ นิคมนี่เขาอยู่จังหวัดชลบุรีนะฮะเพิ่นอ้ายชายเพิ่นอ้ายคนขับรถเพิ่นน่ะสิพาเลี้ยวซ้ายเข้าไป เนี่ยป้ายสีน้ำเงินพี่น้องเห็นบ่ เนี่ยอมตะนครเนี่ยใหญ่ๆเนี่ยนี่ละสีเลี้ยวเข้าไปเลยเด้นี่เออนั่นล่ะเป็นอยากหูจักคือกันว่าในนิคมนี่มันมีโรงงานจักโรงงานนะฮะ อ่าข่อยก็เลยถามไอ้เพิ่นนั่นล่ะว่านิคมอุตสาหกรรมเนี่ยมันมีโรงงานจักโรงงานเล่าบอกว่านับบ่ถ้วน ว่าซั่นเด้ นี่พอเขามา ไอ้ทางเข้าเนาะหรือว่าถนนเข้านะตอนแรกๆผมก็นึกว่าแต่เป็นถนนน้อยๆ โอ้ยทางเข้าไหม ถนนมึงนี่พี่น้องถนนแปดเลนแปดหู้ถนนแปดหู้นะฮะ โอ้กระหยอนรถสิบล้อรถนั่นมันเข้าไปได้ละแม่เนาะเออก็ ยังงงอยู่ ที่ไหนได้ถนนมันกว้างขวางขนาดเลยนะฮะพอเขามาตอนนี้ข่อยก็ยังบ่ทันเห็นอีหยังดอกบ่ทันเห็นเป็นเป็นชิ้นเป็นอันดอกในในของโรงงานนะนะเพราะว่ามันเป็นทางเข้าเนาะมันก็สิมีตึกตึกต่างๆนี่ผมตัดภาพมาทางโรงงานอุตสาหกรรมเลยแล้วกันนะฮะ เนี่ย ตอนแรกผมเข้าใจว่าในโรงงานอุตสาหกรรมเนี่ยมันสิมีแต่ สิ่งก่อสร้างเนาะเป็นโรงงานเป็นสังกะสีเป็น อะไรเขาตึกเนาะเป็นตึกสูงเขาแอมฝาไว้ บัดใดแท้ โรงงานเกือบสิหาบ่เห็น ต้นไม้มันบัง เออต้นไม้มันบังเออโรงงานของเขานี่แบบ เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีหลีเด้พี่น้อง เบิ่งเพียงเนี่ยมันมีต้นต้นไม้ไหมเออต้นไม้แต่ว่าด้านข้างอ่ะเลยต้นไม้เข้าไปนั่นน่ะ มันสิเป็น โรงงานที่เขาบอกไว้นั่นล่ะที่คนขับรถผมบอกไว้ล่ะแต่ว่าหน้าหน้าโรงงานเขานี่ มันสิปลูกต้นไม้ไว้เขาเจ้าสิปลูกต้นไม้ไว้ นะผมก็ว่าเป็นสิ่งที่ดีนะ เนี่ยโรงงาน ด้านขวามือเห็นบ่ ท่านเป็น พี่น้องนั่งรถมานำผมนะตอนนี้นะพี่น้องสิตาค้างเลยว่าเถอะ จักว่าสายไฟอิหยังเต็มเลยในโรงงานเขาอะนะในไอ้ถนนเขาน่ะนะอันนี้สิเป็นโรงงานอิหยังเนาะนี่โรงงานผลิตอิหยังเนาะผมเห็นสัญลักษณ์แบบนี้ผลิตลูกปืนแท้ๆเลยว่ะเออ นะ หลายโรงงานบัดทีนี้ด้านขวามือด้านซ้ายมือเนี่ยบ่มีเฮียนคนเลยเด้พี่น้องบ่มีเฮียนคนเลย ผมถามไอ้คนขับรถบอกว่าแถวเนี่ยเพิ่นสิบ่ให้ คนมาพักอาศัยอยู่มันสิบ่เพิ่นสิบ่ให้คนมานอนอยู่เพิ่นสิบ่ให้คนมาปลูกเรือนอยู่แถวนี้ เพิ่นสิให้ปลูกโรงงานได้อย่างเดียว อ่าบัดทีนี้ บัดทีนี้คนที่มาทำงานละแวกเนี่ยเขาก็สิปลูกเรือนอยู่หม้องอื่นนะฮะเวลานั้นก็สิมี ขี่รถเข้ามานะฮะขี่รถเข้ามาแล้วก็มาจั่งมาเฮ็ดงานในในนี่ว่าซั่นเด้ พื้นที่เหรอโอ้ยผมว่ามันสุดลูกหูลูกตาเด้อพื้นที่ผมบ่มีโดรนผมบ่มีไอ้ถ่ายรูปมุมสูงเนาะผมก็ ไอ้เหมารถเขาเจ้ามาเขาเจ้าพาเลาะนะขี่นำก้นสิบล้อมานะ รถสิบล้อเพิ่นก็มาขนของเอาอยู่นี่ล่ะไปส่งนำห้างสรรพสินค้านะเพิ่นก็มาขนของเอาอยู่นี่ล่ะนะฮะแล้วก็บางหม้องเพิ่นก็สิเอาไปขนใส่ท่าเรือว่าซั่นเด้เพิ่นว่า ไอ้ส่วนมากนี่เป็นโรงงานนี่สิเป็นโรงงานต่างชาตินะฮะสิเป็นพวกสัญชาติของ ไอ้พวกญี่ปุ่นพวกจีนพวกฝรั่งว่าซั่นล่ะพวกทางอเมริกาพวกไอ้ทาง ทางเมืองฝรั่งนั่นล่ะ ส่วนคนน่ะสิเป็นคนของประเทศไทยล่ะมาเฮ็ดงานในโรงงานน่ะ แล้วก็มีเจ้าของโรงงานนำแหน่นะ เป็นสัญชาติเจ้าของโรงงาน บ่ว่าสิเป็นสัญชาติของญี่ปุ่นก็สิมีคนมาเฮ็ดอยู่ในนี้นำนะ แต่ว่าผมบ่ได้ถามต่อไปว่าคนลาวเขาเฮ็ดได้บ่ ผมว่าให้ผมเดานะ คันแม่นญี่ปุ่น คันแม่นฝรั่ง คันแม่นไอ้จีน มาเฮ็ดงานอยู่ไทยได้อยู่ในโรงงานอุตสาหกรรม ผมว่าลาวบ้านเราอะก็สิน่าจะขอเข้ามาเฮ็ดงานในอุตสาหกรรมเมืองไทยนี่ได้เดะ ผมว่านะ แต่ว่าผมบ่รู้จักว่าวิธีการเข้ามาเฮ็ดงานใน ใน ใน ในนิคมอุตสาหกรรมนี่นะ เขาเข้าช่องทางใดผมก็บ่รู้คือกันนะฮะ ผู้ใดฟังคลิปมาฮอดจุดนี้นะ ก็ช่วยบอกผมแหน่เด้อ คันแม่นโตผมอะ หรือว่าพี่น้องชาวลาวอะ อยากจะมาสมัครงานในนิคมอุตสาหกรรมของประเทศไทยอะ บ่ว่าสิเป็นนิคมอมตะนคร บ่ว่าสิเป็นนิคมต่างๆของจังหวัดใกล้เคียงอะ เขาเข้ามาด้วยวิธีใด เขาเข้ามาด้วยทางใดนะ หรือว่าเขาต้องไอ้กรอกแบบฟอร์มอิหยังบ่ ผ่านด่านผ่านอิหยังบ่ ผ่านนายหน้าบ่ หรือว่าจั่งใดนะฮะ คันผู้ใดรู้จักก็พิมพ์คอมเมนต์มาไว้ท่าแหน่เด้อ ไอ้น้าบ่าวสิเข้ามาอ่านคอมเมนต์ดอกนะครับ แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อคนอื่นๆนำนะ อยากจะให้ ไอ้ผมว่าไปเฮ็ดงานหม้องใดอะ ขอให้เป็นคนดีนะ ผมว่ามัน มันก็ดีเบิดนั่นล่ะนะฮะ เรามาด้วย มาใช้แรงเนาะ เรา เรามาใช้แรงนะ เรามาด้วยความบริสุทธิ์ใจนะฮะ ผมว่ามันดีค่ะ ที่ผู้ใดก็อย่าสะดราม่าเด้อ <laughs> มาฮอดจุดนี้แล้ว เออ เอากลับมาทางนิคมต่อนะครับ นิคมอุตสาหกรรมด้านซ้ายด้านขวานี่บ่มีเรือนคนเด้พี่น้อง เออ คันแม่นขี่รถมานำผมนะ คันแม่นเห็นข้าง คันไม่นั่งข้างๆผมนะ ทุกคนสิเห็นคือกันกับผมเลยคือว่า ข้างทางนี่มีต้นไม้ ข้างทางมีแต่ต้นไม้นะฮะ เลยต้นไม้ไปจั่งสิแม่นโรงงานนะฮะ ปล่องเข้าเขามันจั่งสิแม่นโรงงานนะฮะ แล้วก็รู้สึกว่าโรงงานเนี่ย โรงงานแถวเนี่ย เขาผลิตกระแสไฟฟ้าใช้เองเด้ เขาผลิตพลังงานใช้เองนะฮะ แล้วก็ผลิตน้ำใช้เองละมั้ง เบิ่งแล้วนะ เห็นไอ้ ไอ้โชเฟอร์เขาเจ้าเว้าให้ฟังว่าน้ำประปาเขาก็ผลิตใช้เองในโรงงานนะฮะ แล้วก็ข้าม มันสิมีเฟสหนึ่ง เฟสสอง เฟสสามเนาะ ไปฮอดเฟสสิบ เฟสเก้า เฟสสิบ ว่าซั่นเด้เพิ่นว่าน่ะ แต่ละเฟสนี่มันก็สิมีประมาณร้อย เกือบร้อยโรงงานนั่นล่ะ แม่นบ่นี่ คือเพิ่นขี้โม้บ่ <laughs> คือเพิ่นขี้ตั๋วข้อยบ่นี่ ข้อยบ่รู้จักเนาะ เลาก็เว้ามาจั่งซั้นเนาะ เออ ข้อยก็เชื่อเลาหั้นแหล้ว ข้อยบ่แม่นคนแถวนี้นะฮะ โรงงานนี่ก็สิเป็นโรงงานพวกผลิตอะไหล่รถยนต์เนาะ บ่ว่าสิเป็นพวกน็อต พวกล้อ พวกไอ้คัสซีบ่เขาเอิ้นน่ะ พวกคือพวกแปรของ ของรถนะ ของรถไอ้ ของรถของรถยนต์เฮานั่นน่ะบ่ว่าสิเป็นรถน้ำมันบ่ว่าสิรถไฟฟ้าเขาก็มาเขาก็มาผลิตเอาอยู่นี่ล่ะนะนอกจากผลิตรถแล้วนะฮะก็สิมีผลิตอย่างอื่นนำนะฮะบ่ว่าสิเป็นพวกของใช้ของสอยนะฮะพวกเครื่องใช้ไฟฟ้านะฮะพวกไอ้พัดลมตู้เย็นเนี่ยเขาก็มาผลิตอยู่นี่ล่ะบางอันเขาก็ผลิตแล้วก็เขาก็ส่งออกนอกประเทศนะฮะบางอันเขาก็ผลิตอยู่นี่แล้วก็เป็นคันออกไปเลยนะฮะบางอันเขาก็ผลิตแค่หัวน็อตซื่อๆนะหรือว่าไอ้ชิ้นส่วนของการประกอบนะไอ้ไอ้เขาเจ้าเพิ่นเว้าให้ฟังนะไอ้เขาเจ้าไอ้คนขับรถอะเพิ่นเว้าให้ฟังนะครับแล้วก็เอ้ยผมเมื่อกี้ผมเว้าค้างพนักงานไว้เนาะคนที่เข้ามาเฮ็ดงานอยู่นี่เพิ่นสิอันนี้ผมเว้าไปว่าเออเพิ่นเพิ่นสิอาศัยอยู่หม้องอื่นนะเวลานั้นนำโรงงานน่ะไอ้โรงงานใดก็ตามเขาสิมีรถรับส่งพนักงานเฮ้ยดีเว้ยรถรับส่งนี่มันสิเป็นรถรับส่งฟรีเลยเด้พี่น้องเขาเจ้าเพิ่นบอกนะมานะว่ารถรับส่งเป็นรถรถรับส่งฟรีนะฮะยามสองโมงเช้าจั่งซี้เขาเจ้าก็สิไปเอาพนักงานมาอยู่เรือนน่ะให้พนักงานอยู่เรือนนั่นล่ะแล้วก็รถเนี่ยเพิ่นสิไปต้อนเอาอยู่เรือนเลยนะฮะเวลาเฮ็ดงานแล้วเลิกงานแล้วนะรถก็เพิ่นก็สิเอาไปส่งไว้เรือนคือเก่านะเป็นแบบนี้ล่ะทุกมื้อเขาบอกอย่างงี้นะเออเขาบอกจั่งซี้นะใช่แล้วก็มื้อใดบ่เฮ็ดเวียกบางโรงงานเขาก็หยุดสองมื้อนะฮะบางโรงงานเขาก็หยุดมื้อหนึ่งนะฮะบางโรงงานเขาก็หยุดแต่วันเสาร์วันอาทิตย์นะบางโรงงานก็เป็นเฮ็ดโรงงานเป็นกะคำว่าเป็นกะนี่ผมก็เพิ่งได้ยินนี่แหละคำว่าเป็นกะ <laughs> ผมก็บ่เข้าเข้าใจเนาะว่าเป็นกะคือหยังว่าซั้นผมก็อ้ายอ้ายผมก็เลยถามอ้ายขับรถเพิ่นว่ากันเป็นกะก็คืออ่าในโรงงานนั้นเขาสิแบ่งออกเป็นสองเวลานะฮะเฮ็ดงานยามกลางคืนเวลาหนึ่งแล้วก็เฮ็ดงานยามมื้อวันเวลาหนึ่งนะฮะเฮ็ดยามกลางคืนเขาเอิ้นว่ากะกลางคืนว่าซั้นเดะแล้วก็เฮ็ดยามเฮ็ดงานยามมื้อวันเขาเอิ้นกะกลางวันว่าซั้นเดะเพิ่นว่านั่นน่ะผมก็เลยถึงบางอ้อมื้อนี้ล่ะเออเพิ่งเข้าใจเพิ่งเข้าใจว่าอ๋อมันเป็นจั่งซี้บ่เออเป็นกะเป็นกะเป็นยามมันเป็นจั่งซี้บ่เอ๊ะเพิ่นบ่ได้อยากเพิ่นบ่ง่วงนอนบ่เออเพิ่นก็บ่รู้คือกันนะหม้องหั้นนะเอออีกอันหนึ่งนะฮะสวัสดิการเขาเจ้าเว้าถึงสวัสดิการนะโรงงานนี่นะบางโรงงานน่ะเขากินข้าวฟรีเดะบางโรงงานเขากินข้าวฟรีนะฮะบางโรงงานมีรถรับส่งบางโรงงานมีเสื้อผ้าให้นุ่งเสื้อผ้าฟรีเลยเสื้อผ้าชุดพนักงานเขาอะเสื้อผ้าให้ฟรีนะฮะบางโรงงานมีรองเท้าให้ฟรีเสื้อผ้าให้ฟรีบางโรงงานมีพวกประกันสังคมให้ฟรีประกันสังคมคือพวกค่ารักษาพยาบาลน่ะพี่น้องเออนะบ้านเราก็บ่มีประกันสังคมแล้ว <laughs> อยู่บ้านนะ อันนี้หมายถึงว่าสวัสดิการในโรงงานเขานะในอุตสาหกรรมเขานะผู้ใดเฮ็ดงานอยู่นี่รักษานี่เขาเขาสิรักษาฟรีเลยนะฮะเขาสิบ่ให้เสียเงินจักบาทว่าซั่นเดะเพิ่นว่านั่นน่ะโอ้มันคือสิดีคักปานนั้นบ่วะผมบ่เชื่อเดะนี่ผมเว้าซื่อๆว่าผมบ่เชื่อผมฟังหูไว้หูซื่ออ้ายคนขับรถเลาก็สิเป็นคนขี้โม้แหน่ล่ะ <laughs> เบิ่งทรงอ่ะผมบ่เชื่อดอกว่าเขาสิแจกฟรีเขาเขาสิดีปานนั้นในโรงงานนี่เออ แต่ว่าเงินเดือนสูงนี่ผมบ่แน่ใจว่าเงินเดือนเขาสูงปานใดนะแต่ว่าพวกสวัสดิการนี่ผมบ่คิดว่าเขาเขาสิมีฮอดปานนั้นดอกคนไทยนะเออ แต่ว่าอ้ายขับรถเลาเว้ามาจั่งซั้นเนาะ ข้อยก็เลยเว้าต่อไปซั้นเด้ว่าอันนี้บ่แม่นเรือนคนนะครับนี่ด้านซ้ายด้านซ้ายมือข้อยเมื่อกี้ผ่านมาเป็นโรงงานทั้งเบิดนี่เป็นโรงงานเลยแต่ว่าต้นไม้อยู่หน้าโรงงานเนาะมันก็สิมีแบบเขียวอุดมสมบูรณ์นะฮะต้นไม้อะผมมาหน้าฝนพอดีเดือนนี้ก็สิเป็นเดือนกันยาเนาะเดือนนี้เป็นเดือนกันยาฝนตกแน่นะฮะฝนตกแน่เดือนกันยาเดือนตุลาฝนตกแน่ฟ้าครึ้มมาเออ แม่นในโรงงานน่ะเอออีกจั่งหนึ่งบ่มีกลิ่นแหม โรงงานอุตสาหกรรมปกติพวกเขาผลิตพวกพลาสติกพวกเหล็กพวกอิหยังเนาะมันก็สิมีกลิ่นเด้เนาะบ้านเฮาเนาะเอาขนาดเอาไปเผาไว้ เอากระป๋องเอาอิหยังเนาะเอาถุงพลาสติกเอาถุงก๊อบแก๊บเนี่ย เอาถุงยางเนี่ยไปเผาหน้าบ้านมันก็เหม็นเนาะ แต่ว่าอันนี้ในโรงงานอุตสาหกรรมอยู่ข้างนอกบ่ถือกลิ่นอิหยังเด้พี่น้อง คือจั่งเราขับรถอยู่ทุ่งนาธรรมดานั่นล่ะบ่ถือกลิ่นบ่มีกลิ่นเด้ เอออันนี้คือดีอันนี้คือข้อดีเขานี่ควบคุม ได้อีหลีควบคุมให้เขาเรียกว่า สิ่งแวดล้อมเนาะเออเขาบ่ให้ควันออกมาข้างนอกเออดีอันนี้คือข้อดีเลยล่ะคือคือแบบเมืองไทยเขาควบคุมได้ดีอีหลีนะฮะ ไอ้โรงงานหลายๆโรงงานเนี่ยอ้ายเขาเจ้าพาขี่เลาะเนี่ยโอ้เกือบสิชั่วโมงเลยเด้อ้ายเขาเจ้าพาขี่เลาะข่อยก็เกรงใจอ้ายเลาข่อยจ้างเลามาล่ะว่า <laughs> ข่อยจ้างเลาหลายกีบอยู่ <laughs> เลาก็ขี่พาเลาะเออข่อยเหมาเลยเด้ข่อยมาเที่ยวตั้งเที่ยวข่อยก็เหมาเนาะข่อยอยากไปเมืองไสข่อยก็ไปเมืองอ่า แต่ ข่อยก็ สิมาเฮ็ดงานอยู่เมืองไทยอยู่ดอกเว้าแล้วก็ได้หลายๆคลิปข่อยที่เว้าที่ว่าเว้ามานั่นน่ะข่อยก็อยากมาสมัครงานอยู่ข่อยไปไอ้ว่าแล้วข่อยลักไปสัมภาษณ์งานอยู่เมืองไทยอยู่แถวๆชลบุรีอ่ะ เป็นร้านหมูกระทะมื้อใดๆมื้อก่อนข่อยไปกินหมูกระทะเนาะข่อยข่อยก็เลยแบบ ไปพ้อคนลาวนำกันน่ะคนสปป.นำกันน่ะเพิ่นก็เลยแบบดึงเข้างานให้เออพอดีเลยนะครับผมก็สิได้เฮ็ดคลิปแบบเนี้ย ไอ้ส่งไปแถวสปป.เนาะให้สปป.เพิ่นเบิ่งเออให้พี่น้องข่อยทางบ้านเพิ่นเบิ่งนะฮะข่อยก็สิเอาลง YouTube ไว้แหละแล้วก็ข่อยสิก๊อปลิงก์ลิงก์แล้วก็ข่อยสิส่งลิงก์แบบเนี้ยนะฮะลิงก์วิดีโอเนี่ยส่งไป
อ่าหลังจากที่ได้รับฟังหรือว่ารับชมคลิปแล้วป๊าดที่โตพ่อแม่พี่น้อง ฝนตกค่ำน้องเดียก็ยังนั่งเบิ่งให้จบหั่นน่ะแบบฝนตกอยู่แล้วนี่พ่อแม่พี่น้องโอ้โห ใหญ่แฮงเนาะอิสาคนไทยเด้ป๊าดครั้งแรกที่น้องเดียได้เห็น ใหญ่จริงๆเนาะพ่อแม่พี่น้องป๊าดชื่นชมจากใจจริงเนาะอ่าคลิปนี้น้องเดียก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วเด้อเพราะว่าฝนตกค่ำพ่อแม่พี่น้องผมเปียกเบิดกับฟ้าพ่อแม่พี่น้องเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามหรือว่ากดกระดิ่งแจ้งเตือนหรือว่าเบิ่งโฆษณาให้น้องเดียทั้งสองใหม่ในเด้อพบกันคลิปหน้าพ่อแม่พี่น้องกับสวัสดีบ๊ายบาย